โอเคก็วันนี้นะคะก็รู้สึกดีใจอย่างที่บอกว่าได้ทำงานร่วมกันกับท็อปนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอฟรีนกับเบกกี้อีกรอบนึงด้วยค่ะ เพราะว่า จริง ๆ ต้องบอกก่อนเลยว่าแบบ ชอบน้องอยู่แล้ว ชอบทำงานร่วมกันกับน้อง แล้วก็พอท็อปเขาแบบมีกิจกรรมร่วมกันแบบนี้ก็คือบอกเลยว่ายังไงก็ต้องเป็นฟรีนเบกกี้แล้วก็อนาคตก็คืออยากร่วมงานกับน้อง ไปเรื่อยๆด้วยค่ะ
อ่ะงั้นขอสอบถามคุณอาหน่อยคุณอามองทิศทางเทรนด์สีผมของปีนี้เป็นยังไงบ้างครึ่งปีหลัง
ใช่ เทรนสีผมใช่ไหมคะจริงๆ ตอนนี้เท่าที่ดูก็จะเป็นแบบ Y2K กำลังมานะ อย่างเช่นสีพวกแบบอย่างสีพี่อาทำตอนนี้นะคะ ก็จะเป็น copper อมส้มนิดๆจะเป็นอมส้มประกายแดงแบบนี้ได้หมดเลย แล้วก็จะมีสีโทนบลอนด์นะคะบลอนด์แบบละมุนละมุนหน่อย แล้วก็จะมีโทนเทาค่ะที่กำลังมาเลย ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วในอนาคตครึ่งปีหลังเนี้ยทางฟาเกอร์จะมีกิจกรรมอะไรอีกไหมเพราะว่าเห็นแบบช่วงครึ่งปีแรกก็กิจกรรมแน่นๆเลย
ใช่ค่ะ ถ้าเป็นครึ่งปีหลังก็จะเป็นกิจกรรมแบบเหมือนก็จะมีโรดโชว์ตามต่างจังหวัดด้วยนะคะ ไปสอนแบบพี่น้องช่างเสริมสวยให้เขาใช้ผลิตภัณฑ์แล้วก็ดีไซน์สีผมผลงานออกมา แล้วก็ถ้าในส่วนของอีเวนต์อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังจะมีกิจกรรมร่วมกับแบบหลากหลายมากขึ้นนะคะ ทั้งแบบไปเวทีมิสแกรนด์ด้วยปีนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของแบบจริง ๆ ลูกค้าฟาเกอร์อะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็คือสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ของเราได้ทั้งหมด แล้วก็จะมีลายสินค้าใหม่ ๆ ออกมา เพื่อตอบโจทย์แบบ user เหมือนที่น้องๆ ได้มาคุยกับพี่อาร์ว่าพี่อาร์ไม่มีกลุ่มแบบบำรุงหน่อยละคะสีผมบางทีหนูอาจจะแบบทำไม่บ่อยนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะมีproduct ใหม่ๆ ออกมามากขึ้น
อ่ะแล้วอย่างนี้จะมีแบบโปรเจกต์กับสาวๆสองคนนี้อีกไหมเออ
ก็อย่างที่บอกคือว่าถ้าอนาคตอะค่ะมีงานมีอีเวนต์ต่างๆ ใดๆเนี่ยก็จะนึกถึงฟรีนเบคก่อนแน่นอนอยู่แล้ว และที่เหลือก็เป็นเรื่องของแบบทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราต้องคุยกัน
อ๋ออันนี้ต้องฝากแฟนๆด้วยหรือเปล่าคะว่าให้สนับสนุนฟาเกอร์จะได้แบบมาเจอกับน้องฟรีนเบคอีก
ใช่ จริงๆ คือแบบอยากจะขอบคุณแฟนๆ ทั้งแฟนแฟนไทยนะคะ แล้วก็谢谢你中国朋友我很感谢นะคะ แล้วก็今天我跟你们说了我真的很感谢我现在我不知道我要怎么说，但是下次我们有跟 freenbeck นะ有其他事情的时候我们可以见面ค่ะก็คือบอกพวกเขาว่าอนาคตถ้ามีงานเนี่ย ก็จะได้เจอฟาเกอร์แล้วก็ฟรีนเบคอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็我中文不怎么好，但是我用心说的啊，谢谢你们
อ่าค่ะ
ค่ะ
สุดท้ายให้คุณอาฝากฟาเกอร์กับทุกคนหน่อยค่ะ
ก็อยากฝากฟาเกอร์นะคะ ถ้านึกถึงสีผม นึกถึงผลิตภัณฑ์บำรุงผมนะคะ ก็อยากให้นึกถึงฟาเกอร์ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามผลงานของสองสาวฟรีนเบกกี้ด้วยนะคะ
ค่ะขอบคุณพี่อามากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะลูก ขอบคุณนะ